นี่เนาะพี่น้อง มันก็เข้าทางข่อยแล้วแบบนี้ ผ้าห่มจิกหัวแล้วแบบนี้ นอนแล้วเจ้าเนาะ น้องมะนาว ไปได้เป็นแบบนี้ วานนี้ก็ไปโรงพยาบาล วานนี้ก็แวะไปโรงพยาบาล วานนี้ไปเอายาเจ้าเข้าโรงพยาบาล สาวนวลได้ลูก
นวลใช่
เอ้า นวลไปแถวผ้านี่เดี๋ยว
ได้เลย
ได้แล้ว
กี่ว่ามันได้ถึงยังหากะได้บ่
เออ หากะได้วานนี่
ยิงบ่บัดนี้
เออ ผู้หญิง ตอนเข้าไปนะ เราก็ยังถือผ้าอยู่ดอก เจ้าเคยเห็นดอก
ถือผ้ากะท้องมันใหญ่เลยเนาะกี่ว่ามันได้
เออ
ท้องใหญ่ ได้ยังอยู่บ่จ้ะ
ยังหากะได้วานนี่
มันใหญ่ให้ลูกมันบ่
ใหญ่เติบอยู่ ออกมาไปเบิ่งวานนี่
ปาดบ่
บ่ บ่ได้ปาด ธรรมชาติ 9 โมงมื้อคืนฝนตกกันในมื้อเจ้าไปก้านกบนี่ ย่างมาแต่นาพู้น
ย่างมาเฮือนแล้วไปโรงหมอ
เออย่างมาแข่งฝนมาเลย เจ็บหม่องใดนั่งหม่องหั้น
ย่างมากับแม่บ่น่ะ
เออย่างมากับบ่าวทงนำ มาส่ง เฮือน
ไม่ใช่รถใหญ่ไปบ่บัดนี้
รถว่าเด้งเนี่ย เราพาไป ได้ไปถามเพิ่นว่าชื่อหยัง ได้ชื่อแล้วบ่วะ บ่าวทงชื่อสายฝนได้แล้ว กูย่างตากฝนมาเมื่อคืน
พี่ชอบติ
พี่ชอบนี่แหละ ชื่อสายฝนแล้วว่ะ เออ จ้างสายฝนห่วยแล้วว่ะ พอดีไปฮอดโรงพยาบาลเที่ยงคืนก็ได้แล้วว่ะ เมื่อวานนี้แวะไปเบิ่ง
ใครแต่ว่าบ่ปาดนี่เนาะ
บ่ได้ปาด ถ้าปาดนี่เสียเงินหลาย
คนน้อยเนาะ คนน้อยคนเตี้ยเนาะ
คนน้อยเตี้ย
ท้องใหญ่แต่ไปอาชีพงัวกี้ก็ยังใหญ่อะเนาะ ท้องมันน่ะ จนงูแต่กี้ก็
คือสิคลอดเลยติ เฮิงเติบแล้วเนาะ
แม่ว่ายังอยู่เฮิงเติบแล้วอะ
เฮิงเติบแล้ว ทำเอาสิงัวเนาะ ยังบ่ได้ดำนาใช่ไหมจ๊ะ
ยัง
กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย กะอยู่ที่เฮือนตู้คำเองเนาะ คือว่าตู้คำสิไปหาน้องมะนาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะสิเอายาไปให้เพิ่น เมื่อวานนี้ก็มามืดหน่อยหนึ่งเนาะ 6 โมงพี่น้องเอ๋ย ไปกะน้องมะนาวเพิ่นกะนอนเนาะ กับอีกอย่างทางมันก็เปื้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปกลางค่ำกลางคืนก็ลำบาก มันมืดหน่อยหนึ่งก็บ่อยากออกจากเฮือนเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเอายาไปให้น้องมะนาวแล้วก็ให้เพิ่นไปสักเลยเพิ่นว่าเนาะ สาวกึมเอาไปให้แล้วก็ให้เพิ่นไปฉีดเลยยาตัวนี้เนาะ แล้วก็กินต่อเนื่องเหมือนเดิมปกติพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดเนาะ น้องมะนาวอยู่เฮือนบ่ ตื่นแล้วบ่ จั่งใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันกับตู้คำพี่น้องเอ๋ยเนาะ ในคลิปนี้แหละพี่น้อง อ่ะ ก่อนไปก็ ຝາກແດ່ເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ຕູ້ຄຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ຄຳເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລະມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທາງໃດຕໍ່ເນາະ ອອກມາຈາກເຮືອນນ້ອງມະນາວ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທາງໃດຕໍ່. ທາງທີມງານເຮົາກະແຖວໆນ້ອງຈ້ອຍຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເຮືອນແມ່ຈອນ <laughs> ຊຶ່ງຕູ້ຄຳກະບໍ່ໄດ້ອອກໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນກະ ຕູ້ຄຳໄປຖ່າຍກະວິວບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປຖ່າຍນ້ອງຈ້ອຍກັບແມ່ຈອນ ວິວກໍບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນ ແຕ່ກໍໄປຢູ່ເນາະ ໄປຫຼິ້ນໄປຢ້ຽມໄປຢາມທາງແມ່ຈອນ ໄປຮ່ວມງານກັບໝູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປ ແຕ່ບາງເທື່ອຕູ້ຄຳໄປກໍບໍ່ທັນດອກເນາະ ເພື່ອຕູ້ຄຳຂຶ້ນຈາກເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນຕູ້ສິດກໍຢູ່ເໜືອພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຕູ້ຄຳກໍຊິອອກໄປນຳຫຼັງ ບໍ່ຍາກເນາະ ບໍ່ມີບັນຫາ ຂີ່ລົດຈັກອອກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງກໍຊິຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຂີ້ຕົມ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ໜ້າຝົນເສັ້ນທາງນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ລຳບາກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍເນາະ ໄປພົບໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນນ້ອງມະນາວກັບຕູ້ຄຳ ຖ້າພ້ອມແລ້ວກໍໄປ ລຸຍ Let's go. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາກໍຮອດເຮືອນນ້ອງມະນາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ປາເຕີ ເສັ້ນທາງ ເສັ້ນທາງເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາກທາງ. ໂອ້ຍ ຕື່ນແລ້ວບໍ່ນ້ອງມະນາວນະ? ພະຍາຍາມໃຫ້ນ້ອງມະນາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ນັ່ງຍິ້ມຂະໝຳຢູ່ <laughs> ຢ່າງນີ້ເນາະ ແຕ່ເຊົ້າແທ້ນີ້. ຊ່ວຍໜ້າ ລ້າງໜ້າ ອາບນ້ຳ ຫວີຜົມ. ໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ພະຍາຍາມໃຫ້ນ້ອງມະນາວເນາະ FC ວ່າ ຢ່າລືມນະ ທຸກຄຳ ຢ່າ FC ວ່າໃສ່ຖົງດຽວກັນເນາະ. ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຖົງ ແລະ ໃສ່ຖົງດຽວກັນ ເຈົ້າເກິ່ງວ່າໃສ່ຖົງດຽວກັນກໍໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຢາໂຕນີ້ເຮົາກິນພ້ອມກັນສອງເມັດຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
สบายดีน้องมะนาว
สบายดี
นั่งสาดพี่ก็ได้ เอ้า ยาเจ้านี่ แม่นบ่
แม่นอยู่
น้องมะนาวฮู้อยู่ดอกเพิ่นว่าเนาะ เบิดได้ยากินเจ้านะ
หน่อยหนึ่ง
เออ พอดีแหละเนาะ ไปซักอีกบ่นี่
ยัง วันที่เท่าไหร่มึง
ฮะ
วันที่ 28 ไปซักแล้ว
มันกายแล้ว มื้อนี้วันที่ 1 แล้ว วันนี้ 31 แล้วไอ้เกิมโทรมาว่าเพิ่นคิดชวนเห็นอ้ายมาถ่ายเจ้าน่ะ อันลืมเอายาให้น้องมะนาวเด้อว่าซั่น ว่านี่อ้ายออกไปเอาพุ้น อยู่นอกพุ้น เมืองพุ้น เซโนพุ้น ไปก็เพื่อหายาอีก
แม่รักไปเด้
ยัง
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนเนี่ย เจ้าไปหาลาวบ่
บ่ได้ไป
เมื่อวานนี้บ่ได้ไปบ่ เออ แล้วตัวอ้ายจ้ะ แล้วว่าเจ้าไปลาวอะ
บ่ได้ไป
เออ
ไปให้จักมาตะเวนผู้ว่านี่
ตะเวนก็บ่ได้ไปเลย
เมื่อวานนี้ได้
บ่ได้ไป
ที่ว่าเจ้าไปเอายาหั่น อ้ายแต่ได้เข้ามาได้วัน มาแต่นาแต่เวนพุ้นบ่ ไปก้านกบบ่มื้อนั้นน่ะ มื้อฝนตกน่ะ เจ้าอันใด <laughs> ได้บ่
ไปละเอียดไม่ใช่โคบเดียวนะ
แต่เป็นหมู่กันเนาะ ก้านกบ
หลายอยู่กบ
เออ
ฝนบ่แห้ง
แห่อยู่บ่
มันบ่เฮิง
แห่บ่
แห่
กบอันใด เอาหลังคุบเลยเนาะ เอาหลังคุบ คุบเอามันจังบ่แห่ มื้อนี้ไปไหน มื้อนี้ไปนาบ่
ไปนา
เออ เมื่อวานนี้เพิ่นน่ะน้องมะนาวมาหาเจ้าเมื่อวานนี้ มาเอายาลาวเจ้ามาแล้วบ่
บ่ได้ไปบ้าน
บ่ เป็นตัวอ้ายให้อ้ายมาไวบ่ซะเนาะ
<laughs>
แต่ก็มาไวอยู่ มา 6 โมงวาน ฝนก็ตกอีก วานนี้ฮะ
เดินไปก็แม่นหั่น
ฝนตก ทางเปื้อน สัญจรไปมาลำบาก น้องเตอไปนาได้น้องเตอเนาะ
ไปนะ
เจ้ายังมื้อนี้
บ่มีแนวกิน
จะสิกินหยังเนาะ หน้าฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย หาแต่หน่อไม้มาแกงก็เบื่อได้ กินแต่หน่อไม้ก็ได้
แกงกินได้ ตอนเช้าได้แกงไปกินอยู่หน้า กินเรื่อยก็เฉียบเข้าอยู่ใจแล้ว
กินเรื่อยก็แพ้กัน หน่อไม้ตอง อันนี้แต่ว่าเขาใส่นั่น ใส่ยานางอะไร ต้มน้ำยานาง ຕູ້ເດັ່ນຕູ້ສິດງຽບເລີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳບໍ່? ຕູ້ເດັ່ນກໍຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ງຽບກິບເລີຍ.
ແຈ້ງວ່າບໍ່ມີມິດເດືອນຈ້ະ.
ໄດ້ປາໃໝ່ຈ້ະ.
ຄິດວ່າບໍ່ມີມິດເດືອນ.
ໄດ້ປາໃໝ່ຈ້ະວ່າ.
ເອົາມາແຕ່ກີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ກໍໄປກວດຄືນຫຼັງວ່າມິດເດືອນບໍ່ໄດ້ເອົາໃສກະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ໄດ້ໄປເອົາກັບຄືນນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນວ່າຕ້ອງກິນ ກໍກິນແບບແຕ່ເກົ່າກິນແບບໃດ?
ມັນກາຍວັນທີສັກ ວ່າເດືອນໜ້າມັນບໍ່ສັກວ່ານີ້ນະ.
ກາຍແລ້ວນີ້ນະ.
ກາຍຕິ.
ເພາະວ່າມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງ ທີ 1 ແລ້ວຈັກມື້ນີ້.
ຈັກເດ້.
ວານນີ້ວັນທີ 31.
ວັນທີຫຍັງ ວັນທີ 2 ວານນີ້ບໍ່ ຄືວ່າວັນທີ 3 ທີ 30 ແຕ່ໄປຊື້ນັ້ນບໍ່? ກາຍຕິ.
ກະອັນນີ້ກະໄປສັກກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກາຍມາບໍ່ກີ່ມື້ເອງ ເພາະວ່າເພິ່ນນັບວັນທີ 28 29 ແລ້ວຫວາ. ມື້ນີ້ວັນທີ 1 ກໍກາຍໄປ 3 ມື້ໜຶ່ງ ວັນທີ 29 2 ມື້ຊ້ຳ ມັນກາຍນະ. ແລ້ວກໍໄປສີດມາເລີຍ ມາແລງກໍໄດ້ ຕອນແລງກໍໄດ້. ອັນໂຕເປັນກ່ອງອັນນັ້ນມີຫຍັງໃສ່ໂຕເປັນກ່ອງ?
ຢາ
ເປັນເພງເນາະ. ມັນເປັນເມັດນະ.
ເປັນແພງອັນນີ້ກັນເນາະ. ເປັນແພງໂຕນີ້ຕິ.
ແກະໃຫ້ໜຶ່ງເນາະ.
ເປັນແພງເນາະໂຕນີ້.
ໂຕພາສາອັງກິດໃຫ້ຄູຕິ່ງອ່ານກໍອ່ານບໍ່ອອກແລ້ວວ່າ ຕອນມັນວ່າໃຫ້ກິນ ຕອນບໍ່ຈັກເວລາຕອນ ມັນເປັນພາສາອັງກິດຕະຫຼອດ.
ອັນນີ້ກໍມີບໍ່ຕອນກິນບາງໜຶ່ງນີ້?
ມີ ມີຕະຫຼອດ ແລ້ວມີກໍແຕ່ໄປກວດຕະວິດໄດ້ອັນນີ້ນະ.
ກໍແຮ່ງດີເລີຍ.
ບັດນີ້ບັດນຳໄປກວດຕະວິດຕອນນັ້ນ ບັດບໍ່ຈັກ ກໍບໍ່ຈັກໃຫ້ກິນຕອນນັ້ນ.
ເວົ້າແຕ່ວິດພຸ້ນບໍ່? ຕອນນີ້ຮູ້ແລ້ວບາດນີ້.
ເອີ ຮູ້ແລ້ວ.
ກິນເປັນເວລາ ເຮົາກໍກິນໃຫ້ຄົບ ເຮົາກໍຊິໄດ້ ມັນກໍຊິໄດ້
ຕອນແລງຈຶ່ງສັກອີກບໍ່?
ຕອນແລງກໍໄດ້ ໂຕສີດເອົານີ້ ເພາະມັນກາຍມາສອງມື້ສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ສາມມື້ນີ້ແຫຼະທຳກາຍ.
ມາແຕ່ມົກແລ້ວແມ່ຄືນຸ້ຍຕິ?
ຍັງ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ມາຝາກມາບໍ່ນີ້?
ເຮົາໄດ້ໄປເອົາ
ໄປເອົາຢູ່ມົກໂກ?
ບໍ່ ຢູ່ພີ້ ຢູ່ຮ້ານລາວ ພີ້ລາວສົ່ງມາ. ໃຫ້ເຮົາໄປລັດເອົາວັນນີ້ ເອົາປາໄປຮ້ານລາວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄຂ້ວ່າຜູ້ໄປປານ?
ຍັງ ຍັງຢູ່ໃນຂີດອັນຕະລາຍຢູ່
ນະ
ສາວພິມນະ
ຜູ້ສາວບໍ່ນະ?
ເພາະວ່າຜ່າເບິດເນາະ ປາດເບິດເນາະທ້ອງ ເຫັນບໍ່ທ້ອງໃຫຍ່ນະ?
เจ้าเห็นอยู่บ่
อันผู้จ้อยบ่แม่นบ่น่ะ
เออผู้จ่อยนั่นแหละ
คือโทษไม่ใหญ่จะปาดได้บ่น่ะ อันเบิ่งในคลิปตอนเอ้านั่งเฮียแม่ติงน้อยอันเว้ามันคิดนะ
ใช่ เออนั่นเอื้อยแล้วนั่น
อันยกมือน่ะเอื้อยบ่นั่นน่ะอันจ้อยเอื้อย
เออนั่น เอื้อยนั่นน่ะ
อันพูด
เอื้อย
อันปุ้งน่ะบ่เห็น
หูโป่งเขาโอ้
ป่าว่าได้บ่ได้มีหยังบ่น่ะ
มีแน่เนาะมีก้อนเลือดมีเนื้อมีหยังกันได้แล้ววะ
อืม
เออ
อืม
เกี่ยวมันคนมันหยังบ่แม่นติ
ซ้ำคน ซ้ำคนท้อง ฝาแฝด
อืม
ท้องนั่นน่ะเพราะว่าตู้คำกับไปเนาะพี่น้องตอนไปขอนแก่นกับตู้ชิดนี่
อืม
ไปเยี่ยมเพนนดอ๋อตู้ใหญ่เลยท้องนั่น ใน
หากเราบ่ได้มีผัวบ่
จังหวะเด้อบ่น่ะยังบ่มีดอกบ่มี
อืมต้องพยาธิติ
ตอนแรกว่าเป็นเกี่ยวกับมดลูกนี่แหละ
อืม
มดลูก ก็คิดว่ามันสิบ่ใหญ่ปานนี้แล้วอะ แต่ก็ใหญ่ บายเบิ่งมีความรู้สึกอยู่บ่มีแล้วอะแต่ตึง หมายท้องนะ วันนี้พาเอาตัดแผลใหญ่ก็ ตรงพา
อืม ผ่าไปเบิ่งเลย
อยู่ พยานเพียง มานี่นะผ้าเนี่ยใส่ตอนนี้ยัง เอาออกซิเจนช่วยหายใจอยู่ตอนนี้
อืม
กับแผลก็ยังบ่ได้ปิดยังบ่ได้ยิบคักเพราะว่า
ใช้อุชีนะบ่
ใช้ออกซิอยู่เพราะว่า อยากให้เลือดที่ว่ามันตกโครงเลือดที่เขาผ่าตัด
ปาดมันติ
ไหลออกให้เบิด สมมุติว่าเขายิบปุ๊บแล้วเลือดมันสิบ่ออกเบิดมันสิตกโครงนะฮะ แต่ว่าคือว่า เริ่มหายใจเองเนี่ยคือว่าที่นี่แหละ ที่ติดตามทีมงานเนาะพี่น้องเรากึม สลายลงคือว่า เริ่มหายใจเองแล้ว ชาวพิมพ์นะผู้ที่ผ่าตัดนะ
อืม
ปกติเริ่มหายใจเองแต่ก็เรียกว่าเอาใส่นั่น เอาใส่ออกซิเจนช่วยหายใจ ชาวลายก็อยู่พุ่นและชาวลายก็
ยังบ่ได้มาติ
ยังอยู่พุ่นแล้ว แล้วชาวกึมเรามือไปเท้าไปหาเอาซับเอาหน่อไม้เด้
อืม
มาแกงมือไปถ่ายอยู่หน้าชาวกึมจะเบิ่งคลิปมัน แล้วเลยคิดชวดอ๋อเลยอย่าน้องมะนาวแล้วมา เราเลยโทรมาหาตุคำ เมื่อวานชื่น ว่าตุคำก็ออกไป เอาอยู่ห่านเราพุ่นแล้วผู้เจนูพุ่นแล้ว ทางกา หน้าแหลงหน้าฝนจะ ชาติมาทางบ้านเฮา
เปื้อนเนาะ เพิ่งตกไข่เนาะ
เออเดือนเก้ามันยังสิตก ตลอดไปจัก
อืมเลยจักติ
ลินเลยไปจัก
เดือน10เนาะสิห่วยแน่เนาะ
เดือน10พุ่นแหละ10เดือน11แล้วก็ห้วย เดือนเก้าก็เก้ามื้อบอกคนว่านะ
อืมเก้ามื้อเดือนแปดแปดมื้อเพิ่นเว้าตะกี้เนาะ
เห็นบ่ ฮะ เดือนแปดก็แปดมื้อเดือนเก้าก็เก้ามื้อว่าฝนตก ชวนกันไปทางไหนได้เนาะพี่น้อง
ไปดำนา
น้ำหน้าใช่น่ะ
นามีวาวียังบ่แล้ว
น้ำมันแล้วบ่น่ะ
ยังแหละ
เออ
สองคนผัวเมียบัด เดือน ผัวไทยแล้วบัดเมียบัดลำกับลูกกับบักชีจ้ะ
อืม
สองคน
มีอันนี้
อืม
มีน้องคนตายนี่บ่เอื้อยเลยเนาะ
เอื้อย
เออเออ เอาลูกเราก็มีอีกว่าจ้ะสิ
บักชีลูกหลานแล้ว น้องวีเนี่ย
เออ
ดำนาสองคน
เอามันพุ้นหน่อยนี่สิ
หน่อยรัดลูกวี
ลูกบ่มีนั่นน่ะ
เออคิดเด้อนั่นน่ะคัน
เมื่อได้ลูกแล้วสิเนาะ
ลัดหน้าลัดหลังกันมันลงหน้ากันเหยียบลงขี้โตกขี้โตม
เออ บ่แม่นฝนตกไปจักอันนี้บ่เสียงฝนไปจักอันนี้
ฝน
ได้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกอีกแล้ว ทุกคำสิไปทางไหนได้ซะอันนี้เนาะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้ำขี่รถใหญ่
ตกบ่แห้ง
เออโอ้เปียกย้อนเด้นี่ ขี่รถใหญ่ก็บ่มีเนาะพี่น้อง
อืม
ไปขี่รถใหญ่ก็ ทีมงานออกไปเบิดแต่บ่เนาะดูสิ เออบ่มีเลยลูกบ่มีลูกได้ซะเนาะ หากบ่ได้อยู่นำติบ่มีก็ติ หาเงิน
สวนทุเรียน
อืม
มาปลาดุกให้มีพากันไป
เพิ่นนั่นเอาเมียบ้านเฮาบ่
บ้านมันเราบ้านหยัง
บ้านอื่นเนี่ยเนาะมันเราสิยะ
บ้านเรา
มันเราสิยะนี่ ว่าสิไปหาทำบุญกะฝนตกเนาะพี่น้องโอ้ยว่าสิไปวะไปบุญไป ทัดโพนทัดอีหังก็ได้ สิ ให้หาเงินหาคำเจริญรุ่งเรือง ให้ได้เนี่ยเนาะพี่น้อง พระธรรมมาซอย
อยากไปอยู่
ไปใช่
สถานที่เนาะจังสิม่วน
เอาเพิ่นพาไปตอนนั้นบริเวณธาตุบ่เนี่ย
อืม
ตอนปะ
บัตรมหาโชคนะ
เออตอนปะตองพาไปใน
อืม
ไปนั่นน่ะไปวัดทันใจแต่ก่อนนะ
วัดทันใจผู้
อืม
ไกลเติบเลยเนาะ
ไกล
วัดทันใจก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ ได้ขึ้นไป ไหว้ขอพรอย่างโยนให้ยังพอให้เพิ่นอ่านเรื่องเขาเขียนลงกันเลย
บ่ได้ให้อ่าน
เฮ็ดอยู่บ่
บ่
เอานะครับก็เขียนชื่อเท่านี้ละแล้วก็เขียนคำอธิษฐานลงไปแล้วก็ ไปให้เพิ่นอ่านแล้วก็ไปปะไว้ในคัน ตอนไปเห็นเขาเห็นนะ
อืม
เออไปอ้ายไปมีแต่ปะไว้ซื้อ วัดทันใจก็มีอัน พญานาคคือกันนะว่า
อืม
เนาะ พญานาคคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะวัดทันใจก็เพราะว่าแต่นั้นมันสิติด ใกล้หิมโขงเนาะพี่น้องใกล้หิมโขง
เฮาเดียวไปข้างทางใต้นะมืดกึ่มรีบคอบ่คนนั้นน่ะ
เออหิมโขงทางนั้น
เดียวไปมืดตึ๊บเลยคือพูยนะ
เออหิมโขง
ตัวนั้นน่ะ
ทาง เออแม่นเลย แม่น
คอยไปยังเก่ามืดนะ เป็นคือน้ำทะเล คือทะเลไง ขีอันเขียวไปมืด
มันสิใกล้เซใกล้ของได้ทางนั้น เป็นทาง เลยไปพุ่นก็มีอีกเลยไปพุ่นก็เป็นอัน เนี่ยว่า ตาฝรั่งเขาเอิ้นตาฝรั่งวัดธรรมเจียวัดหยังโอ้หลาย ไปนี่ไปนั่งกันนะ ฝนตกอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางไหนมัน วัดมหาโชคกันใกล้ๆนึงวัดมหาโชคนี่
บ่ไกลไปได้อันตัวนั้นน่ะไกลตัวน่ะ
เออตัวนั้นใกล้ตัว
จนไปจนสิเที่ยงจนฮอด ตัวนี้บ่ได้เฮิงปานใดเราพาไปมื้อน่ะ
อันนี้บ่ได้เฮิงตัวนี้
คนบ่หลายซั่นตัวนั้นเนาะ
ตัวใด
คนหลายบัดทันใจคนหลาย
แต่ว่ามหาโชคบ่ค่อยมี
มีครูผูกแขนให้ ตัวนี้มีแต่พอออก
แต่ว่าวัดมหาโชคน่ะบ่ยังครูผูกแขนให้
ตัววัดทันใจน่ะ
เออ
มีครูผูกแขน ครูกับนมนะ
ทีนี้ก็โอ้ยเจริญแล้วนี่นะ เขาเฮ็ดใหม่วัดไอ้
วัดธาตุโพนยังเห็นเทื่อ
ธาตุโพนนะ ยังบ่เคยไปเทื่อบ่
ธาตุโพนคักกว่าวัดมหาโชคบ่
เออมันก็คนละแบบกัน
คนละแบบ
มันสิมีถาด เดี๋ยวบ่เคยเห็น ถ้าเคยเห็น
เห็นจักเทื่อ
เห็นอยู่ในรูปเป็นหยังนี่
น้ำหูปก็บ่เห็นเห็นแต่น้ำหูปหมู่อันถ่ายมาน้ำหูปมัน
มันเท่านั้นเลยติ
เท่านั้นแหละ
แนวถ่ายไปยืนนั่นนำนั่นน่ะเนาะ น้องนางบ่เคยไปบ่
เห็นอยู่
เคยไปแล้วจ้ะน่ะ
ธาตุโพนไปเคยไปบ่
เอากายไปเกี่ยวเขาก็เห็นอยู่
อายเนาะมันก็ดื่มบ่ได้เนาะ แต่เกี่ยวเขาแต่รุ่นเมียของคำไสกับเขาอันนั่นตะกี้กับเขาแมวเกิดตะกี้พุ่นได้แต่อายุ11 12ปีบ้องไปกี้น่ะก็ดื่มในบัดนี้มันสิเจริญกว่าเก่าแล้วเนาะ
เออจะดึงกว่าเก่าแล้วบ่
มันดื่มบ่ได้บ่
ตะกี้ปะจะไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวภาคคอมันเนี่ย
มันถ่ายข้างเห็นอยู่
ไปทางนั้นบ่ใช่ไปเกี่ยวข้าว
แล้วจับมันมา
ไปลงใต้แน่ลงไปทางไหน
บอกผิดเนาะ
มันแม่นบ่ธาตุโพน
แม่น
เออ
ไปบ้านน้องคูณก็เห็นแต่ธาตุโพนอีกอย่างนั่นน่ะ
บอกไปนะวันของคูณกับว่าสิเดียวเห็นเนาะ
เดี๋ยวเห็น
บ่เห็นได้บ่เห็น
ใกล้นึง
เออบ่เห็นบ่เห็น
ใกล้อยู่
บ่บ่บ่บ้าน
บอกไปที่ประเทศนั่น
เออ
ทำกันได้กับปักกันมาหาหมู่นะแล้วก็ว่าที่ว่าไอ้ชิโน่
บ้านน้องคูณน่ะเราว่าบ้านไหนก็วะ
บ้าน
เด้
เออบ้านนาแดงบ่ บ้านนาแดงมันจะอยู่นอกพี่ มันจะอยู่นอกอัน นอกบ่วะ นอกอัน นอกบ้านอีกน้อยหนึงไปจัก เอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวเห็นก็น้องมะนาวว่าไปจัก
เห็น
เฮ้อ
เห็น
เฮ้ยบ้านเราไหน
ใกล้กันแล้วอะ
ใกล้กับธาตุเลย
ไปสิซ้ำบ้านเฮาไปหาบ้านน้อยจังเนาะ
เออ
โย่บัดยามมันบ้านสินรับสินเพลงน่ะบักผู้เงินมีขันมาเวงไปขายอะ
ลูกแล้วนะ
<laughs> ผู้เงินน่ะ
เออแสดงว่าใกล้ไปจักเห็นอยู่เห็นก็น้องนะว่าอยู่ เห็นถาดนะเนาะ เจ้าเคยไปบ้านเราบ่
เคย
ไปแต่น้อยพุ่นนะไปเลย
ชื่อเพชรเราจักแนวใดเนี่ยเนาะพี่น้องลืมเลย ชื่อเพชรลูกเรานะ ลงไป ที่เขาที่แวะอยู่ ไปธาตุโพนลงไปส่งเอยเจ้าบัดลงไป
อืม
ลงไปเที่ยว ลงไป ปะ
ดำหน้าแล้วไว้ได้สักหน่อย
เราบ่ได้โทรมาบ่เดี๋ยวนี้
ไม่โทรหาเรา
ชื่อว่าชื่อเฟซเรานี่ได
จ้ะ
เออ
ลืมเลยเฮากันลืมชื่อเฟซเราเลย เออฝนนี่เนาะพี่น้องมันก็เข้าทางข่อยแล้วแบบนี้ ผ้าห่มจิกหัวแล้วแบบนี้ <laughs> นอนแล้วเจ้าเนาะเรามะนาว ไปได้เป็นแบบนี้ ว่านี่ก็ไปโรงพยาบาลว่านี่ก็ไปโรงพยาบาลมานี่ ไปเอายาเจ้าเข้าโรงพยาบาล
อืม
เออ สาวนวลได้ลูก
มันใช่
เอานวลไปแถวผ้านี่เดี๋ยว
ได้เลย
ได้แล้ว
กี่ว่ามันได้ถึงยังหากได้บ่
เออหาก็ได้ว่านี่
ยิงบ่บัด
เออผู้หญิง ตอนเข้าไปนะเราก็ยังถือผ้าอยู่เหรอเจ้าเคยเห็นเหรอ
ถือผ้ากระท้องมันใหญ่เลยเนาะกี่ว่ามันได้ได้ยังอยู่บ่จ้ะ
เออ ยังหาก็ได้วานนี่
มันใหญ่ให้ลูกมันบ่
ใหญ่เติบอยู่ ออกมาไปเบิ่งวานนี่
ปาดบ่
บ่ได้ปาดธรรมชาติ9 โมงมื้อคืนฝนตกกันในมื้อเจ้าไปก้านกบนี่ ย่างมาแต่หน้าผู้
ย่างมาเฮือนแล้วไปห้องหมอ
เออย่างมาแข่งผลมาเลย เจ็บหมองไหนนั่งหมองหัน
ย่างมากับแม่บ่น่ะ
เออย่างมากับบ่อทงนำบ่อชง เฮือนเฮือน
ไม่ใช่รถใหญ่ไปบ่บ่ได้
รถว่าเล่นเนี่ย เราพาไป ได้ไปถามเพิ่นว่าชื่อหยังได้ชื่อแล้วบ่วะ บ่ทงชื่อสายฝนได้แล้วกูย่างตากฝนมาเมื่อคืน
พี่ชอบติ
ไม่ชอบนี่แหละชื่อสายฝนแล้วอ่ะ เออจ้างสายฝนห่วยแล้วอ่ะพอดีไปห้องโรงพยาบาลเที่ยงคืนก็ได้แล้วอ่ะเมื่อวานนี้แวะไปเบิ่ง
ใครแต่ว่าบ่ปาดนี่เนาะ
บ่ได้ปาดถ้าปาดนี่เสียเงินหลาย
คนน้อยเนาะคนน้อยคนเตี้ยเนาะ
คนน้อยเตี้ย
ท้องใหญ่แต่ไปอาชีพงัวกี้กันยังใหญ่อะเนาะท้องมันน่ะจนงูตะกี้กะ
คือสิคลอดเลยติ
อืม
เพิ่งเติบแล้วเนาะ
แม่ว่ายังอยู่เพิ่งเติบแล้วอ่ะ
เพิ่งเติบแล้วทำเอาสิงัวเนาะ ยังบ่ได้ดำหน้าใช่ไหมจ๊ะ
เพิ่นยังอยู่เพิ่นน่ะ
เออ
เขาว่านแล้วเนาะบ้าน
เออมีแต่บ้าน
เขาเล็กหน่อยนี่ คนท่านได้ลำนะตอนนั้นเนาะ
ยัง
หากะว่านกะ
นั่นแหละยังบ่ได้คลอดตอนนี้ หากก็คลอดเมื่อวานนี่ วันคืนวาน วันมื้อคืนฝนตกเป็นวันพุธบ่เออเป็นวันพุธ พุธเป็นคืน เลย วิทย์ได้เราบัดนี้ ถามเอาอีกบ่ บ่แล้ว พอแล้ว คนละสองคนพอ <laughs> พอแล้ว เลี้ยงซุมื้อนี่ คนสองคนพอ
ผัวอยู่ไทย ผัวติ
ผัวอยู่ไทยพุ้น หมูหน่อยนี่ คุณบอกไอ้ทางคุณบอก เฮ้ย ไปใช่เด้เนาะ หน่อไม้ไปปลูก
ไปเนาะ
น้องมะนาวสิไปไสมื้อนี้ ไปนา น้ำเป็นอยู่นาพุ่นเลยเนาะ ไปนากันนั่นเลยนี่ ทางก็ยากครับ อ่ะ โอเค แต่พี่น้องเนาะ ทุกครั้งเมื่อหากินข้าวกินน้ำ แล้วก็นั่งคิดว่าสิไปทางใดดีมื้อนี้ ไปเวียกทางใดดีเนาะ ทีมงานกะจักเพิ่นสิไปทางใด ทีมงานก็ได้ ไปแถวนี้แหละเนาะ แถวบ้านน้องจ้อยนี่ แล้วก็อันนี้แหละ เพราะว่าทักไปเพิ่นก็บ่ได้อ่านบ่ได้ตอบดอกพี่น้องเนาะ ตู้เด่นแฮงคุยคักตู้เด่นนี่ วิวมันแตกช่วงนี้ก็สมอยสมีเลยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค ชาน้องมะนาว สบายดี
สบายดี
อยู่ดีมีแฮง โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอายามาให้น้องมะนาวไปที่เรียบร้อย เพิ่นก็สิได้กินตรงเวลาตามหมอสั่งเนาะพี่น้อง ก็เลยมาแหน่น้อยหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะ เลยมาละมื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เส้นทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่า สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ย